นะคะทุกท่านมาทานข้าวด้วยกันนะคะแกงฝัก
กินข้าวและยัง
พริกกาหรือฝักลิ้นกานะคะใส่ปลาดุกนะคะมานะคะแซ่บๆอร่อยอร่อยนะคะทุกท่านมาทานด้วยกันนะคะ
กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คือฮอดหลายหลายหัวใจให้โทรมา
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
ถา
อร่อยอร่อยแซ่บๆค่ะ
ม นับตั้งแต่อาย
มานะคะมาทานด้วยกันนะคะ
ห่างมาไกลเพื่อหา งานทำ
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
ซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทางใจ
วันนี้ก็เมนู เมนูนี้นะคะวันนี้วันนี้ได้เมนูนี้ค่ะฝักอีกาเผานะคะเอาไปเผานะคะ
งานหนักบ่อาย
ไป ไปเผาแล้วก็เอามาปอกล้างให้เอี่ยมแล้วก็เอามาแกง
เจ้านายใจดีอยู่บ่ ค่าจ้างเคยขอ
แกงใส่ปลาดุกนะคะแกงกะทินะคะ ทุกท่าน
ได้ตามที่รอบ้างไหม
นะคะทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ
สู้งานหน้ามืดเหงื่อและขึ้นฟังแล
แซ่บๆเลยนะคะ นานๆแกงกินครั้งหนึ่งค่ะ แก้งฝักเพกา
วเห็นใจ สุขภาพพลานาไหม
ฝักลิ้น ฝักพริกกาหรือฝัก อ่า
เป็นจังใด
ค่ะฝักเพกานะคะ
ห่วงใยเหลื
มาทานด้วยกันนะคะ
อเกิ